แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำแซนด์วิชพริกกันนะคะ เราต้องมีขนมปังถูกปะขนมปังมาอู้ <laughs> กินไม่ค่อยได้อะ มันปิดไม่ได้ทุกคนอายามีชีสด้วยนะคะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาชิ Channel นะคะ วันนี้ค่ะพี่ชีก็ได้รับคำท้ามานะคะ จากช่องขันตินะคะ น้องขันติเขาท้ามาว่าให้เรานะคะ กินพริก 100 เม็ดนะคะทุกคน เฮ้ย มันจะทำได้เหรอ เนี่ยเขาส่งของมาให้เราลองแล้วนะ นี่ แต่วันนี้นะคะ ช่องอาชินะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ เราจะไม่กินอย่างเดียวนะคะ แต่เราจะมาทำแซนด์วิชพริกกันค่ะ อยากรู้กันแล้วว่ารสชาติเป็นยังไง ครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่พี่ชีจะกินพริกเยอะขนาดนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเทใส่จานกันดูเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูนะคะ โอ้ ทุกคนดูดิ มันน่าจะเผ็ดมากเลยอะ โอ้อันนี้เป็นรสชีสนะคะ เขามีรสไม่เหมือนกันด้วยอะเดี๋ยวเราจะแกะรสขันติละกัน หอมชีสมากเลยนะคะตอนนี้ นี่ เทลงไปเลย โอ้โห เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปกตินะชีเป็นคนที่ไม่ได้กินเผ็ดเลยนะคะ คือแบบกินก็กินน้อยมาก ถ้าเราสั่งส้มตำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสั่งแบบส้มตำพริก1เม็ดแล้วก็รสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วตอนนี้คือเราอ่ะต้องมาลองกินพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำแซนด์วิชพริกกันนะคะ ซึ่งมันจะเป็นแบบไหน เราต้องลองกินพริกนี้ก่อนนะว่ามันกินได้หรือเปล่า ก่อนที่จะเอาไปทำแซนด์วิชนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูเลยค่ะ คือชีแบบไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยสั่งเลยนะคะ จนน้องขันติเขาแบบท้ามานะคะ เขาท้าช่องเรามา เราก็ต้องกล้ารับคำท้านะ เนี่ยมันก็ยังมีเม็ดอยู่อะทุกคนดูดิ เนี่ยมันมีเม็ดพริกอยู่ข้างในอยู่เลย ลองชิมแล้วนะรสชีส ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่า มันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะคะ มันมีความเผ็ดนิดๆอยู่ <laughs> มันมีความเผ็ดนิดๆอยู่ คือถ้ากินไปหมดนี้จะตายไหมนะคะ เดี๋ยวกินอีกคำ ถ้าฝรั่งเขามาเห็นคลิปเราอ่ะ เขาคงว่าเราบ้าเนาะแบบคนบ้าอะไรกินพริกเยอะขนาดนี้ คนไทยนี่แบบ Thailand only นะคะ กินพริกได้นะคะ ก็พอกินได้นะรสชีส เดี๋ยวลองรสขันตินะคะ ว่าจะเป็นยังไง อร่อยอ่ะรสขันติคือแบบอร่อยเด็ดมากด้วยผงชูรสหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะอร่อยอ่ะ ของน้องนะคะบอกว่าไม่มีสารบอแรกไม่มีสารกันบูดแล้วก็ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะไม่ต้องกลัวเลยอร่อยอร่อยคือแบบกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วค่ะจะมาทำแซนด์วิชทำไมอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะรสขันตินะคะหลังจากที่เราลองพริกอบกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะคือแบบอร่อยมากแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำแซนด์วิชพริกกันนะคะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราต้องการ เขาเรียกว่าเตาอบแซนด์วิชเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวพี่ชีขอเตาอบแซนด์วิชแป๊บหนึ่งนะโอเค one two three โอเคเรียบร้อยมาแล้วนะคะเตาอบแซนด์วิชนี่ เหมือนในเซเว่นเลยใช่ไหมหลังจากมีเตาอบแซนด์วิชแล้วเราต้องมีขนมปังถูกปะ ขนมปังมาอู้ นี่ครบแล้วนอกจากจะมีเตาอบแซนด์วิชมีพริกมีขนมปังพอหรือยังเอ่ย อยากจะทำ รสอื่นด้วยอะใส่ช็อกโกแลตไหมเป็นแซนด์วิชช็อกโกแลตพริกขอนูเทลล่ามาวู้ มาแล้วนี่นะคะนูเทลล่าขวดใหม่เดี๋ยวเราจะมาลองทำ2ชิ้นนะอันแรกเป็นแซนด์วิชพริกอันที่2เป็นแซนด์วิชรสช็อกโกแลตพริกนะคะมาลองดูกันว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะโอเค มาลองทำกันเลยถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะเห็นพริกติดฟันพี่ชีนะไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าเราแอบกินไปเรื่อยๆนะแล้วแบบมันก็อาจจะติดฟันนิดนึง <laughs> ไม่ต้องใส่ใจนะน้องๆมันเป็นเรื่องปกติถูกปะ คนจัดฟันนะคะเป็นเรื่องปกติมันอร่อยมากๆเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมา แกะขนมปังกันนะคะ เราซื้อขนมปังโฮลวีตมานะคะซึ่งมันน่าจะแผ่นใหญ่นะคะแผ่นใหญ่กว่าไอตัวเตาอบนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการเขียงและมีดนะคะโอเคเขียงและมีดมา มาได้หนังใจนะคะเสกได้ทุกอย่างมาแล้วถ้าใครอยู่ที่บ้านนะคะอย่าได้เล่นเองเชียวนะคะให้อยู่ในการดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะ นี่ได้ขนมปังแซนด์วิชคู่กันแล้วนะคะ1ชิ้นเอาวางไว้ก่อนเพราะมันเกะกะ โอเคได้แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ขนมปัง2คู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทำแซนด์วิชพริกกันค่ะ เดี๋ยว จะใส่แค่พริกมันจะอร่อยไหมอะ ใส่ชีสด้วยดีไหมโอเค ชีสมาค่ะหู มาแล้วชีสสีเหลืองๆนะคะ โอ้โหของเยอะมากเสกได้ทุกอย่างนะคะยังกับห้างสรรพสินค้างั้นเราต้องมาหั่นชีสใส่เพิ่มนะคะ โอเค หอมชีสมากเลย อยากกินแล้วว่ะ นี่นะคะ ชีสใส่ชีสลงไปและ น่ารักมากๆ ขอแบบบี้ให้มันลงไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอารสชีสแล้วก็รสขันตินะคะ ใส่ลงไป นี่ โอเค เรียบร้อย 1 อัน หูมันสูงมากอะ <laughs> โอเค แล้วอีกอันหนึ่งนะคะ เราก็จะทานนูเทลล่า โอ้ยเรามีชีสอันนี้ด้วยทุกคน พาเมซาน ใส่พาเมซานนิดนึง โอเค โปะ นี่นะคะ ปาด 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 นะคะ ปาด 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 มีใครชอบกินนูเทลล่าบ้างคะ มันอร่อยมากเลยอ่ะ พี่ชีต้องซื้อติดตู้เย็นไว้นะคะ แล้วเอาไว้กินตอนเช้าๆกับขนมปังอย่างเงี้ย โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ อยากกินเปล่าๆเลย หลังจากนั้นเราจะมาใส่พริกนะคะทุกคน ใส่พริกนะคะ เอาเป็นรสชีสเยอะๆแล้วกัน ปึ๊บ ใส่ไปเลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มปิดแล้วก็ทำการอบกันแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะปิดเครื่องได้ไหมอ่ะ มันล้นนะคะทุกคน ปิดแล้วนะ ชวบ <laughs> ปิดไม่ค่อยได้อ่ะ มันปิดไม่ได้ทุกคน เราแค่ต้องรอนะคะ แล้วก็หุบมันไว้อย่างนี้ แล้วถ้ามันสุกแล้วอ่ะ มันน่าจะเป็นสีเขียวนะคะ คือจะบอกว่าเครื่องนี้เราจับฉลากของขวัญได้ตอนปีใหม่นะ <laughs> แล้วเพิ่งมาลองใช้ครั้งแรก นี่เลยทุกอย่างใหม่หมดเลยจ้า ตอนนี้เราก็รอไปก่อนนะคะ ทุกคนคะ ควันมันขึ้นแล้วอ่ะ แล้วไฟมันก็ขึ้นทั้งสีแดงสีเขียวด้วยอ่ะ มันจะดีหรือเปล่า เราลองเปิดดูไหมอ่ะ เฮ้ยมันไหม้ว่ะ หรือว่ามันได้แล้วอ่ะ มันมีความไหม้นิดนึงอ่ะ วินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดนะคะกำลังมาแล้วค่ะ เปิด แช่แดโอ้โห มันร้อนนะคะ มันร้อน มันร้อน นี่ค่ะได้ออกมาละ คือสุกแล้วแหละ แล้วก็ร้อนมากด้วย เดี๋ยวเราเอามาวางตรงนี้ไว้ก่อนนะ คือเมื่อกี้ตอนที่นั่งรอไอเนี่ยมันสุกนะ ก็แบบกินไอนี่รอไปจนแบบเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ คือมันอร่อยจนแบบเพลินอะกินเพลินนะคะ โอเค ออกมาแล้ว เก็บ มาแล้ว <laughs> อยากจะชิมแล้วนะคะ เอาแซนด์วิชพริกก่อนละกัน ว่ามันจะอร่อยไหมนะ ทุกคนดู อายา มีชีสด้วยนะคะทุกคน ดูดิ ร้อนร้อน แหมร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวเราจะกินชิ้นเล็กๆนี่นะคะ แล้วเราจะไปหาผู้โชคดีช่วยกันทาน กินแล้วนะ มันออกแนวแบบ แซนด์วิชหมูหยอง อร่อยนะคะ เค็มๆมันๆเพราะชีสตัดความเผ็ดได้เนี่ยคุณแม่ทำให้ลูกกินก่อนไปโรงเรียนได้เลยแล้วลูกก็จะแบบกินนมเยอะนะคะอยากให้ลูกโตไวตัวสูงนะคะให้ลูกกินนมเยอะให้กินอันนี้ก่อนเลย ใช่ซะที่ไหนอ่ะ มันมีชีสเยิ้มๆด้วย มันอร่อยกำลังดีเลยจะบอกให้ ทุกคนต้องไปลองทำกินกัน นี่ สั่งที่ชีก็ได้สั่งที่ช่องขันติก็ได้ อร่อย เดี๋ยวเราเก็บท้องไว้กินไอ้นี่ต่อ มาลุยแซนด์วิชอันที่2กันเลยค่ะเป็นนูเทลล่าใส่พริกนะคะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูเลยดูดิ อ๋อ ทุกคนอันนี้นะคะที่มาของคำว่าพริกชี้ฟ้า โอเคมากินกันเลย พริกจะไปด้วยกันกับช็อกโกแลตได้หรือเปล่า มาลองกินกันค่ะ มันให้รสชาติแบบ นูเทลล่าก็รสนูเทลล่าแล้วมันก็มี texture ของพริกเข้ามาคั่นเหมือนกินช็อกโกแลตแล้วแบบทั้งหวานแล้วทั้งแบบเผ็ดร้อนมันไม่ได้เผ็ดมาก มันแบบ มีความเผ็ดร้อนนิดๆอะทุกคน <laughs> เข้าใจไหม ถามว่ากินได้ไหมกินได้ อร่อยทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็เหลือแซนด์วิชอยู่2ชิ้นใหญ่ๆอันนี้นะคะอันนึงเป็นนูเทลล่าแล้วก็อันนึงเป็นพริกนะคะแล้วเรานะคะก็วันนี้ก็เป็นนักบุญนะคะแล้วก็อยากจะแบ่งปันนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนมนุษย์บ้างเดี๋ยวเราจะลองโทรหาแฟนชีนะคะแล้วลองถามว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เขาลองชิมมาดูนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม
อยู่ไหนอ่ะ
ใกล้ถึงแล้ว
อ๋อใกล้ถึงแล้วเหรอโอเคหิวหรือเปล่า
หิวมาก
กินอะไรมาหรือยังอ่ะ
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
อ๋อยังไม่ได้กินใช่ไหมโอเคดีมากได้ เนี่ยทำแซนด์วิชให้อยากกินปะ
อยากครับ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวถ้ามาถึงแล้วก็กดกริ่งแล้วกันเดี๋ยวลงไปรับ
โอเคจะถึงละ
โอเคโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูปฏิกิริยาของพี่โต่งนะคะว่าเขาจะกล้ากินพริกหรือเปล่าและเขาจะรู้สึกยังไงนะคะโอเคค่ะไปดูพร้อมกันเลยนะ เราลงไปรอข้างล่างกัน มาค่ะ เขาบอกว่าใกล้จะถึงแล้ว นี่เขามาแล้วมาแล้ว นี่ทำแซนด์วิชให้
เอออะไรเนี่ย
แซนด์วิชพริก
มันจะกินได้เหรอ
ได้
ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดลองชิมดู ให้เลือกระหว่างอันที่หนึ่งกับอันที่สองอันที่หนึ่งกับอันที่สองมันไม่เหมือนกันถือถาดถือถาด
มันต่างกันยังไง อ่ะ
ไม่บอก
มันสีน่ากลัวมันกินได้ไหม
เคยกินพริกไหม
เคย
แล้วชอบกินพริกปะ
มันไม่เยอะขนาดนี้นี่
เออ
ให้กินจริงเหรอ
เออกินจริงๆลองกินดิ
ไม่มีอะไรแกล้งอะไรนะ
ในตู้เย็นไม่มีนมด้วย <laughs> เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อืมก็ไม่เผ็ดนี่
ใช่ไหมไม่เผ็ดเนาะ
คือพริกอะไรอ่ะ
ไม่มันคือพริกอบกรอบ
อืม
อร่อยไหม ใช้ได้ปะ
ก็อร่อยดี ใส่อะไรบ้างอ่ะ
ใส่ชีสอันนี้รสชีสเป็นพริกกับชีส อ่ะเดี๋ยวลองชิมอันนี้ลองชิมอันนี้
นี่เอาพริกมาทำเองเลยเหรอหรือไง
ใช่ค่ะเอาพริกไม่ใช่ <laughs> เขาส่งมาให้รีวิว
อ๋อ
<laughs> ลองกินก่อน
นี่ใส่อะไร
ลองเดาดูดิ
นูเทลล่าแน่เลย
ถูกต้อง <laughs> เป็นพริกนูเทลล่านะคะอันนี้ อร่อยปะ
มันจะไปด้วยกันไม่ได้แต่ก็อร่อยดี
จริงเหรอเอาไปด้วยกันไม่ได้แต่ก็อร่อยดีนะ
เหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้แต่ก็อร่อยดี
<laughs> อ๋อโอเค <laughs> เป็นไง อ่ะ
ก็อร่อยอยู่
<laughs> โอเค
อืมสุดยอดใช้ได้ใช้ได้
กลับมาที่ห้องสตูเหมือนเดิมแล้วนะคะก็หลังจากที่เราเอาไปให้พี่โต่งลองชิมดูนะคะเขาก็พูดเหมือนกับเราเลยคือคิดเหมือนกันก็คือไอตัวพริกกับนูเทลล่าคือเหมือนมันจะไปด้วยกันไม่ได้แต่มันก็รสชาติใช้ได้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็โอเคถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะสั่งพริกไปลองชิมที่บ้านหรือว่าอยากจะเอาไปรีวิวเล่นเอาไปแกล้งเพื่อนก็สามารถสั่งได้นะคะของน้องขันตินะคะสั่งไปที่เพจของเขานะคะหรือจะสั่งผ่านพี่ชีก็ได้นะคะมีทั้งหมด3รสด้วยกันนะคะเขาเอามาให้เราชิมนะก็มีรสต้มยำรสขันติแล้วก็รสชีสนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะพี่ชีก็อยากจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะคะแล้วที่เหลือนี่นะคะเดี๋ยวพี่ชีจะเอาไปแกล้งคุณแม่ต่อนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่ชีจะเอาอะไรมารีวิวต่อนั้นฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบาย